และเดินแรงต่อครับ เอ็ม หกหก รู้เลยครับว่าเขาอยู่ได้แค่โซนนี้นะครับ และพยายามเอาโดนหลังเข้า
มาน็อกหนึ่ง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 
ภูเขาภูเขามันมัน
ค่อยๆไปกินสวย
ดื่มน้ำน็อก ขนาดเรื่องของของมึงเลยหาคิวมา
คิวแม่ง อุ้มเพื่อนไปตรงมาหนึ่งพาเน่หน่อยพาเน่หน่อยข้างกำแพงอยู่นอกกำแพง
ไอ้ท่านไหนตรงตีนมึงท่านไหนตรงตีนมึงนะลงนะ
แม่งมาหนึ่งเนี่ยมาหนึ่งมาหนึ่งอ๋อเป็นคนที่หมอ
เออ
ตายไฟ ต้องเล่นอ่ะ
เน็ตมา
สวัสดีครับผมบีธนวัฒน์ชีเฮดนะครับผมตอนนี้ก็เป็นตำแหน่ง ไอ จี แอล ครับ อืมสำหรับผมมัน มันเรียกว่าไงดี ด้วยทีมบ้านเรา เอ แพค เขาแบบมีคะแนนสะสมซึ่งก็คือหายไปสองทีม ก็คือเรียกว่าก็เป็นทีมเต็งแล้วกันในใน เอ แพค ซึ่งก็คิดว่า top สี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอที่จะทำได้อยู่ แต่ว่าพอ แข่งขันขึ้นมาจริงๆแล้วมัน ด้วยความที่ว่าเราเปลี่ยนเมืองเมืองเล่นด้วยจุดลงวิธีการแผนทุกอย่างมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทำให้แบบว่าสไตล์การเล่นเราแบบ มันไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่
บ้านเล็กใกล้บ้าน
มี option เปล่า
ระวังบ้านเล็กใกล้นะระวังในบ้านเล็กใกล้นะ
บ้านฟ้า สายใกล้สายใกล้สายใกล้พี่บี สวย
วันที่หนึ่งก็ พยายามเล่นให้ให้ดีที่สุดแล้วก็เกาะคะแนนไปกับหัวตารางให้ให้ได้มากที่สุดแต่ด้วยว่า เรียกว่าไงดีเหมือนว่าวันที่หนึ่งหลายๆทีมเขาก็แบบเหมือนก็อยากศึกษาแผนกันเองมากกว่าเลยแบบบางทีอาจจะไม่ได้เข้าวงกันจ๋าขนาดนั้นบางทีแบบขอบวงก็เลยเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ บวกกับด้วยวงที่มันแบบทำให้เราเล่นยากด้วย ทำให้เราต้องเจอไฟตลอดเวลา เราก็เลยว่าเออแล้วเราไฟหนึ่งไฟเราก็จะโดนตี้ที่สองตี้ที่สามเข้ามาลุมต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ มันทรงๆแล้วกันครับพี่มันมันกลางตารางครับ วันที่สองนี้ก็ถือว่าหนักเลยครับคะแนนเพราะว่ามันเป็นวันที่แบบว่าเหมือนว่าเราจะเจอทีมไทยหมดเลย
คนมาต้องรู้อะ ระวังคนอ้อมไปถึง
ไปเยี่ยมมาเยี่ยมมา เราขับขึ้นมากูสองพันกูรับนะ
เออรับเลยรับเลยรับขับไป
แบบว่าเราเจอทีมไทยเมื่อไหร่เราเจอเคมตี้เราแบบว่าเราเจอตี้ที่สองที่สามแบบทุกไฟเลยทำให้แบบวันที่สองนี้เราจบเร็วแต่ว่าจะมีแต้มคิวออกเสมอ เพราะว่า team fight เราสู้ได้ครับแต่ว่าเรา เรียกว่าไงดีพื้นที่ของที่เราไป fight นั้นคือแบบคนอื่นก็ต้องการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ วันที่สามมันแบบมันมันก็เหมือนวันที่หนึ่งอะวันที่สามเรียกว่ามันก็ทรงๆไปอีกแต่ว่าแบบ มันไม่ได้ดีครับมันแค่ทรงๆแบบไปทางแบบ ปานกลางไปทางค่อนแย่อะไรประมาณนี้ครับมันแบบเราไปถึง top ไม่ได้อะไรครับ ไปถึงแชมป์ไม่ได้ไปแบบวงเล่นวงหลังไม่ได้เลย
ข้างล่างเห็นกูปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย ไอ้ทานมันกลับเล่นกูได้อะ แล้ว เหี้ยข้างล่างเห็นกู ไม่ได้เช็คมุมไม่เหี้ยมัวแต่หันมองให้ก่อน
จบวันที่สามเราก็คุยถึงเรื่องคะแนนแล้วครับว่าเราน่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปแล้วดังนั้นเราก็ ซ้อม หรือหาวิธีการที่เอาไว้เล่นเผื่อทัวร์หน้าไปเลยดีกว่า ซึ่งคือหก หกโดดนั้นคือแบบเราก็เลย เรียกว่าไงดีเอามาซ้อมอะครับเอาแบบเป็นเป็นการซ้อมในเผื่อทัวร์นาเมนต์หน้าไปดีกว่า รูปแบบการเล่นก็คือพยายามหาสไตล์ตัวเองกันใหม่มากกว่าครับเพราะว่าเราเล่นแบบไหนดีเราจะเล่นเร็วหรือเราจะเล่นช้า เราจะพยายาม fight หรือเราจะหนีแล้วไป fight วงหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยบวกกันปะบวกกันบวกกันดับเบิลเอฟ ดับเบิลยู เอาไหม
มันแค่ตัดอะน็อกหนึ่งหนึ่ง
แค่ตัดน็อกไอ้เอาดิแม่งน็อกไอ้สัส
ไปไปไปน็อกหนึ่งหนึ่งน็อกหนึ่งหนึ่งยังมี เอ ดับเบิลยู น็อกอยู่ตัวหนึ่ง
เริ่มจากข้างบนนะเว้ยเริ่มจากข้างบนค่อยๆไถค่อยๆไถ
มันเห็นเรา มันเห็นเรา
เออไม่เป็นไร
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันน็อกอยู่น็อกอยู่
เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
มา ดูทางขึ้นดูทางขึ้นดูทางขึ้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พยายามแบบ หาปรับจูนกันไปมากกว่าครับเลยไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องคะแนนหรือเรื่องอะไรแล้วก็คือหาวิธีการเล่นกันมากกว่าตอนนั้น รู้สึกว่าก็ ก็คือเสียดายครับมันมันต้องเสียดายอยู่แล้วว่าคือทุกคนตั้งใจที่จะได้ไปอยู่แล้วครับแต่พอผลออกมาว่าเออแบบเราทำได้ไม่ดีเลยกับกับสิ่งที่เรา plan เอาไว้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันเลยรู้สึกว่า fail มากกว่าแล้วเราก็ นั่งคุยกันแล้วก็ปรับจูนมากกว่า อันนี้ก็ต้องไปเรื่องอะไรก็ต้องปรึกษากับโค้ชหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หาวิธีการเล่นกันขึ้นมาใหม่ซึ่งก็คือรอติดตามในห้องซ้อมได้อันนี้ ต่อไปก็จะเป็น คัต เอ แพค ครับที่จะไป พี จี เอส ต่อไปแล้วก็เป็นคะแนน พี ซี Point ด้วยเพื่อลุ้นไปชิงแชมป์โลกครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามเชียร์ TEM Entertainment นะครับ PUBG ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีพอแต่ว่าทัวร์นาเมนต์หน้าจะพยายามปรับแก้ไขให้ได้ครับ